ป๊าป๊าขา
เออลูก
ป๊าป๊าโมโจโมเจอทำไมตัดผมแบบนี้
อืม
หน้าไม่อยากไป นี่โมโจหันหน้าหนีเลย อ่ามาเช็คเตรียม ครับ side kick ขาหน้า
ได้ไหม
กระแทกแรงนะ
เฮ้ย
พร้อม side kick ก่อน
หน่อย
warm ก่อน footwork ไว้ มองมามองมามองมา
แม่จับหนูหน่อย
ฮึบ เสียงไม่มีเลย
หน่อย
กระแทกแรงกว่านี้ดิ เช็ค เสียงฮึบ เออแรง
ไอจูโอเค
แรง แหมมองเลย มันเป็น
หนึ่ง
ทางเป้าฮึบ
เออ
ไม่ต้องปิดเยอะไม่ต้องปิดเยอะแค่นี้พอ
ส่งป้าดูนี่ เยอะ
ยกถีบเนี่ยตรงๆเนี่ย ยกถีบ
ส่งป้าป้าที่จะไปแล้ว
มองข้างหน้า เออตัวจะปิดไปไหนเล่าเอาเช็ค เฮ้ย
เออ
ปิดการ์ดไว้ปิดการ์ดไว้หน้าท้องแข็งแรงใช่ไหม
มาให้
<laughs> กูจะไอ้นี่แล้วนะเช็คไว้เตรียม เฮ้ย แรงๆหน่อยกระแทกหน่อยส่งแรงหน่อย มาวางหน้าให้เร็วขึ้นให้เร็ววางให้เร็ว
ก็จะไปดูอันนี้อ่ะ
เช็ค
อืม
สี่
ครับ ให้เขาทำก้มหัวลงได้ไหมอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ยสี่เอาหนึ่งใหม่ดีกว่ากูลืมพร้อม
ป๊าได้ไหมเขาก้มหัวลงเลยเนี่ย
footwork เออสามเอานับใหม่กูลืมหนึ่ง กระแทกเท้าแบบนี้ไม่นับ หนึ่ง เออปิดการ์ดไว้ปิดการ์ดแล้วเช็คต่อ สอง เช็คต่อไว้ สาม สี่ แรงดิ ห้า หก ถีบแรงๆเลย เจ็ด เออ แปด ดี เก้า footwork ตลอด footwork ตลอด ขึ้นเร็ววางเร็ว แปด วางวางไหนอะ วางไหนครับถีบแล้ววางไหน วางหน้าใช่ไหมเออ เช็คไว้ เก้า สิบ เปลี่ยนส้นเท้าปิดการ์ด พร้อม เช็คไว้ หนึ่ง เช็ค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 สอง หน้าท้องแข็งแรงใช่ไหม เช็คไว้ สาม แรงๆหน่อยให้เข้มแข็งเลยสู้ๆหน่อย เออ ทำได้ทำได้แรงๆหน่อยห้าเออแรงกว่านี้เคลื่อนที่มาด้วย หก จะตจะตวัดลงถีบกระแทกออก ให้มันพุ่งไปข้างหน้า เจ็ดนั่นแหละกระแทกออกไป เช็คไว้คุณเวิร์กยกช้าๆอ่ะเออ เก้า สิบโอเคเช็คครับ เช็ค เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ไหมครับไปข้างหน้านู้นนะ อ่ะพร้อม เช็คแรงๆคุณเวิร์กไว้ หนึ่ง เคลื่อนไปนู้นด้วยไปอยู่นู้นเลยไปอยู่นู้นเลยเอาใหม่เช็คใหม่เดี๋ยวไปไหนเล่าบอกว่าเอาใหม่ เช็คพร้อม หนึ่ง เออโอเค footwork ไว้ footwork ไว้เช็คทางนู้นแหละเปลี่ยนข้างแล้วเนี่ยเปลี่ยนข้างจากตรงนั้นแล้ว footwork สองกระแทกแรง ปิดการ์ดด้วย สาม ปิดการ์ดไม่มีน้ำหนักเลย สี่ ต่อไป ถีบได้แค่นี้เหรอวัดพลังถีบกันไหมใครถีบได้แรงกว่ากันเอาไหมเอาไหมคุณถีบคุณถีบทอยก่อนนะเอาไหม <laughs> จะเอาไม่เอาเนี่ยไม่เอาใช่ไหม โอ้โหมา พร้อม เดี๋ยวถ้าถีบเบาอ่ะคุณจะวัดพลังกับ ทอยแล้วใครถีบได้หนักกว่ากันโอเคไหมผู้วันนี้ใส่เสื้อสีเดียวกันด้วย <laughs> เช็คไว้ ขึ้นมาเออนั่นแหละดีขึ้น เดี๋ยวถ้าถีบเบาคุณเช็คเลย เออ มา เฮ้ยเบาแล้วเบาแล้วได้แค่นี้เหรอแรงอ่ะ อืม เช็คมาดิ แรงแรง แปด footwork ไว้ footwork ไว้เคลื่อนตัวตลอดปึ๊บ อ่า สิบ เช็ค สองทีได้ไหมครับ วางหนึ่งแล้วก็เคลื่อนที่อีกหนึ่งทีได้ไหมอ่ะพร้อมเช็คเดี๋ยวดูก่อนเช็คไว้ หนึ่ง สองไปข้างหน้าเยอะเอาใหม่พร้อม หนึ่ง เออ เช็คไว้กาไหน เช็คไงกาไหนกาไหนกาไหน เมื่อกี้เมื่อกี้เคลื่อนที่กาไหน พร้อมขึ้น พุ่งไปข้างหน้าด้วยอย่ารีบ ก้าวไปสะโพกเกินไปเอาใหม่พร้อม ปึ๊บ แรงแรงแรง อ่ะเป้าหนึ่งเป้าสองอ่ะที่เป้าแรกที่เป้าสองเคลื่อนที่เช็ควางวางเท้าหนึ่ง เออกูต้องการดูน้ำหนักเท้าอะครับกูต้องการดูจังหวะการกระแทกของเราเข้าใจไหมฉะนั้นวางเท้าแล้วขึ้นต่อให้เร็วเอาใหม่พร้อม ปึ๊บมา ไปนู่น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 เช็คไว้ ดูเบิ้ลดิ ปึ๊บ อืม เช็คไว้ เอองอเข่าเยอะเท้าแรกงอน้อยไปหน่อย เอาเป็นนิสัยหน่อยปึ๊บยก เอออย่างนั้นแหละสวย ไป เหยียดเยอะหน่อย เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะพร้อมไปขึ้น ยืดตัวตรงปิดการ มา ตรง มาแล้วเตรียมดิเช็คดิไป สูง เช็ค ไป เออ พอเร็ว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 แล้วก็น้ำหนักเท้าด้วยอย่าเพิ่งไปเล่น อย่าเพิ่งไปเล่นหยุดก่อนวาง อ่าเตรียม น้ำหนักเท้าขึ้นเร็วกว่านี้ ย้ำให้คู่ต่อสู้ออกเข้าใจไหมครับ เออออกไปจากตัวเราเอาเตรียมเช็คไว้ ขึ้น มีแรงแค่นี้เหรอ มีแรงแค่นี้หรือเปล่ามีมากกว่านี้ไหม มีมากกว่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวถ้ามีแค่นี้คุณจะทดสอบแล้วคุณจะยกน้ำหนักเท้าเนี่ยใครหนักกว่ากัน อ่ะพร้อมเช็ค ปึ๊บ ไป สมาธิทำอะไรอยู่เช็คไว้ ขึ้น ปิดการ์ดหน้าท้องแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ พร้อมเช็คไว้ ไป เช็คเช็ค ปึ๊บ จะเซตลอดเลย ขึ้นขาหน้าปุ๊บจะล้มอย่างเดียวเลยทำตัวให้อยู่ดิขึ้นเบิร์วางให้เร็ว พร้อม เบื้องไว้ ไป นั่นเยอะๆหน่อย พร้อม ไป เฮ้ย ทำไมมันออกข้างทำไม ชิด เยี่ยม ขึ้น อืม เช็คไว้ ขึ้น ตรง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 เอาใหม่ฝั่งนู้นเอาใหม่ สู้ๆทำได้เหนื่อยยัง เหนื่อยยังเหนื่อยเร็ว เหนื่อยเร็วพร้อมทำไมทำได้แล้วสู้หน่อยสู้ไหมเนี่ยสู้ไหม
ยังไม่เหนื่อยลูกยังไม่เหนื่อย
สู้เยี่ยมมากคุณชอบคนแบบนี้แหละพร้อมเช็คไว้ ขึ้นไปเร็ว อืมตรงตรงเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนจีบไปไหนเออ เดี๋ยว เช็ค ไปแรงๆเออ แรงกว่านี้หน่อยก่อนจะก่อนเราจะขึ้นหัวได้เอาตัวต้องแข็งแรงกว่านี้ก่อนเตรียมเช็คไว้ ปึ๊บไป พุ่งตรงๆอย่าอย่าให้มันเสียหลักไปอยู่ด้านข้างเยี่ยม ไป เฮ้ยดีขึ้น นิดนึง ดีได้กว่านี้กูว่าทอยทำได้ดีกว่านี้ ใช่ไหมครับ หรือว่าดีได้แค่นี้ดีได้ได้ได้ดีกว่านี้หรือแค่นี้ เยี่ยมพร้อมเช็คไว้ ฮึบเร็ว ดีมากนะเนี่ย เช็คยังไงเช็คมือเช็คไหม เช็คไหม ฮะ เช็คไหมเออปึ๊บเช็คไว้เช็คไว้ ปึ๊บขึ้น เออแรงๆอีกรอบไว้รอบสองรอบเอาพร้อมขึ้น หนักกว่านี้หนักกว่านี้เช็ค ขึ้น โอเค เอาไปจิบน้ำนิดหนึ่งไปจิบน้ำทำไงครับทำไง